200,000 เอาแล้วดิต่อไป R34 จะได้เฮียอะไรอ่ะ กระสุนไอ้เฮียมันแลกได้ป่าวะ เหรียญรถประมูล เชียร์ตำนานรถกบ รถประกอบ รถประกอบ500อุ้ยเฮียใส่อะไรไว้น่ะ500อ่ะ โอ้พ่อมึงอะกล่องซ่อมเหรอวะนะเย็ดแม่ เหี้ย เว้ยขนยังไงเนี่ยจัด จังแม่กัน เว้ย ฟรีดอมกูโคตรเตรียมการอะ ไม่เหมือนกับ แฟมอะ โอ้โหแม่งมีแต่กล่องซ่อมแบบพร้อมอุ้มอะ รถสะสม ตัวแรง รถยอดสะสม เฮ้ยกูจนจังวะ หรือ2 ล้าน เดี๋ยวนะ แล้วแฟชั่นน่ะ กูต้องเอาออกมาจากในกระเป๋าให้หมดปะเนี่ย โอ้ยเฮีย หมูกูไอ้สัตว์เย็ดแม่ โอ้โหเฮียเอ้ย อื้อหือหมูกู โอ้ยเฮียมันยังต้องเอาออกมานี่หว่า ไม่ลบในนี่ให้อ่ะ ใช่ไหม ไอเทมทั้งหมดมี33ชิ้น F8 Weapon Skin อ้าวแต่ว่ามันยังมีอีกอะแล้วยังไงอะมันเหลือปืนบวกสี่มีไม้พู แล้วทำไงอะ โหแล้วอย่างเยอะเลยเฮีย ไม่แล้วอาวุธอะ เลือกอาวุธได้เซิร์ฟเดียวก็คง เลือกอาวุธได้เซิร์ฟเดียวเหรอ งั้นก็ต้องเป็นที่นี่ป่ะเพราะว่าที่นี่ผมขึ้นหมดแล้วป่ะ ใช่ก็ต้องเป็นแต่1.0ผมตันแต่ว่าเขาจะลดเนี่ยมีคนพิมพ์บอกว่าเขาจะลดเปอร์เซ็นต์เหรอ แต่เลือกอันไหนก็ค่าเท่ากันปะสุดท้ายแล้วก็ได้ tier สูงกว่าเซิร์ฟใหม่อยู่ดิ แต่แฟชั่นกูนี่เยอะไปไหนเนี่ยแล้วมันเอาออกมาทีเดียวไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย โอ้ เห็นเปอย่างเยอะไอ้สัตว์ โอ้ ไปหมดแล้วโอ้โห อะไรวะ เจอมาแค่ แล้ว101เขาจะเปิดตอนไหนวะแชท ผมรวยเลยนะผมเป็นสุลต่านเลยนะเพราะว่าผมมีทั้งสองเซิร์ฟอ่ะ ก็คือเป็นสุลต่านอ่ะเข้ามาคือสุลต่านอ่ะ ไม่ต้องฟาร์มอ่ะพร้อมเล่นอ่ะ แต่ว่าเซิร์ฟใหม่มันเป็น fight ตรงเนี่ยก็สบายบื้ออ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ fight ตรงอ่ะ ไปร่วมของกับเซิร์ฟใหม่ครับ FAM UNITY ยูนิเซียล ยูเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้ เอาเป็นว่า fam ผมเรียกว่า fam 8.8แล้วกัน ไหนบอกไม่สร้างแก๊ง กูไปอยู่แก๊งอื่นไง ไปอยู่แก๊งอื่นก็ได้ไง สบาย ผมไปหาอยู่แก๊งอื่นเขาก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องสร้าง แล้วผมพูดตอนไหนว่าผมจะทำแก๊ง ผมยังได้พูดเลยว่าผมจะทำแก๊ง ผมบอกไฟตรงสบายแค่นี้มึงบอกกูทำแก๊งแล้วเหรอ เอาอะไรมาตัดสินเนี่ย ทำไมมึงกลัวเหรอ ไอคนที่พิมพ์อ่ะ กลัวเหรอ เดี๋ยวไปกลัวไอ้น้อง สมัยมีอะไรบ้างไม่รู้เหมือนกันเลยอะ โอ้แม่งเยอะมากเลยว่ะแชท เชี่ยเยอะมากเลยว่ะแฟชั่นกูอะ ยืนเป็นชั่วโมงอะกูบอกเลย แม่งยังไม่มีวันหมดเออใกล้หมดแล้วนิดเดียว อีก70กว่าตัวครับ ไม่แต่ว่าถ้าไปเซิร์ฟใหม่อ่ะผมอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยนะหมายถึงแบบว่า ไปขออยู่แก๊งเขาอ่ะ น่าสนุกเหมือนกันนะเว้ย เอาจริงๆ ไปอยู่แก๊งคนอื่นเขาเป็นลูกกระเบเขาอะ เราเป็นหัวแก๊งมาเยอะแล้วอะ ผมว่า เราไปเป็นลูกกระเบเขาดีกว่าว่ะ ผมจะอยู่แก๊งที่กากที่สุดด้วยผมจะไม่อยู่แก๊งหัวเมืองด้วยผมจะอยู่แก๊งที่กากที่สุด ผมจะอยู่แก๊งที่ไม่เก่ง ไม่ทำไม่จะไม่ทำเลยผมจะไม่ทำเลยผมเบื่อแล้วการทำอ่ะผมจะเป็นลูกกระเบเขาแล้วอยู่แก๊งที่ไม่เก่ง อยู่แก๊งที่แพ้เยอะๆ เราก็หาแก๊งที่มันไม่มีผู้หญิงสิเราจะไปหาแก๊งที่มีผู้หญิงทำเพื่อ ลุงจะมาเล่นกิจกรรมทันเหรอเอ้าก็อินดี้อ่ะก็ถ้าเขาไม่ไหวกับกูก็ไล่กูออกแค่นั้นเอง <laughs> เขาไม่ไหวกับกูกูไม่ค่อยมาเขาก็ไล่กูออกก็กูเป็นลูกแก๊งเขาอ่ะ เดี๋ยวกูก็ไปสมัครแบบปกติอ่ะ สมมติถ้าเขาไม่ไหวกูเขาก็ไล่กูออกแค่นั้นน่ะไอ้เหี้ยจะไปยากอะไรล่ะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ง่ายๆก็ไปเรื่อยๆอ่ะ สมมติแก๊งนี้แบบไล่กูออกกูก็ไปแก๊งอื่นอ่ะแค่นั้นอ่ะ ผมวันนี้ผมเชื่อว่าแมนยูชนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่าแมนยูจะชนะเพราะว่า ไอ้เหี้ยสเปอร์อ่ะแม่งอาถรรพ์ไว้เชื่อผมดิมันจะลบอาถรรพ์ไม่ได้หรอก ผมเชื่อว่าแมนยูชนะ เอาไอ้เหี้ยแมนยูเป็นแมนยูแพ้สัตว์ปีกไอ้เหี้ยปีศาจไม่มีปีกได้ไงมึงบ้าเหรอ ปีศาจก็มีปีก ไอ้เหี้ย ปีศาจก็มีปีก เอางี้ ถ้าแมนยูชนะ คืนนี้ เดี๋ยวผมจะทำแมนยูในฟีฟ่าเลย ฉลอง แล้วก็ผมจะทำแมนยูในฟีฟ่าแล้วก็ผมจะทำ ID ที่ไม่เติมเงินด้วยสักบาทหนึ่งผมจะเล่น ID ที่ไม่เติมเงิน เพราะว่าผมเพิ่งได้ ID เก่าผมกลับคืนมาแล้ว ID รีเบิร์ทีวีที่ขายไปให้น้องไปน้องผมมันไปทำมาอะไรมาหมดละผมจะทำแมนยูที่ไม่เติม เป้าหมายสู่แรงดำ ดาวดำ แล้วอาวุธมันต้องทำไงวะแชทอาวุธอะ อาวุธมันต้องทำไงอะ อาวุธมันต้องทำไงอะ โอ้ร่ำรวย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  เงินในกระเป๋า ไม่ใช่เงินไม่ครบอ่ะ อ๋ออาวุธเขาให้เลือกทีหลังก็เสร็จแล้วปะ นี่อะไรละผมมีเงินไปประเทศนู้น51 ล้าน แล้วมีอาวุธ ว้าวว้าวบึมบัมซัมเบ้
ใช่ใช่ใช่
ว่าเอาง่ายๆเลยก็คือว่า อย่างพวก B2B ต้องรอก่อนครับ
เฮ้ยแล้วสกรีนทำไงวะสกรีนอะสกรีนอะ
skin อะไรครับ skin อาวุธเหรอลุง
เออ
ลุงแรก F8 หรือยังครับ Exchange อะ
กดอันนี้ครับ
Weapon Skin Exchange อะ
ทำแล้วนะ
F8 ครับลุง
แปลว่ามันจะได้เหรียญเข้ามาในตัวแล้วครับ
โอเค
เหรียญ skin ใช่
แล้วอาวุธอะตอนนี้กูยังมีอาวุธอยู่ในตัว
อาวุธเดี๋ยวมันจะมีตามติดตัวไปที่นู่นครับ อยู่ที่เลือกว่าลุงจะเอาของเซิร์ฟไหนไป
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวมันจะย้ายฐานข้อมูลตามไป
โอเค
ครับครับผมคุณต่อไปว่าไงต่อ
เฮ้ยแชทเมื่อวาน